สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในเรื่องของการคูณจำนวนนะคะ ที่มีหลายหลัก โดยที่ตัวตั้งเนี่ยจะมีตั้งแต่สองหลักขึ้นไป แล้วก็ตัวคูณก็มีสองหลักขึ้นไปเหมือนกันนะคะ จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปได้เลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของการคูณจำนวนหลายหลักกันค่ะ สำหรับจำนวนหลายหลักนะคะ ก็คือตั้งแต่สองหลักขึ้นไปนะคะ ตัวตั้งอาจจะเป็นสองหลัก หรือว่าตัวคูณอาจจะเป็นสองหลักนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้น สำหรับข้อแรกนี้ เราจะมาดูในกรณีที่ตัวตั้งมีสามหลัก และตัวคูณมีสองหลักกันนะคะอ่ะข้อนี้ก็คือ เก้าร้อยแปดสิบสี่ คูณกับ สามสิบสี่ เราเรียก เก้าร้อยแปดสิบสี่ ว่าตัวตั้ง แล้วก็ สามสิบสี่ เป็นตัวคูณนะคะ วิธีการเขียนนะ เราก็จะนำตัวตั้งไว้ในแถวแรกนะคะ แล้วก็ สามสิบสี่ ไว้ในแถวที่สองนะคะ เขียนหลักหน่วยให้ตรงหลักหน่วย หลักสิบให้ตรงหลักสิบนะคะ แล้วเราจะเริ่มการคูณที่หลักหน่วยก่อน ก็คือหลักที่อยู่ทางขวามือนะคะ ในที่นี้ก็คือ สี่คูณสี่นะคะ สี่คูณสี่ได้ สิบหก แต่เราไม่สามารถใส่ สิบหก ลงไปในหลักหน่วยได้ทั้งสองจำนวน ดังนั้นเราจึงแบ่งนะคะเป็นการใส่หกแล้วก็นำหนึ่งที่เป็นหลักสิบเนี่ยทดในหลักถัดไปนะคะ ทางซ้ายมือ จากนั้นเราทำการคูณนะคะนำหลักหน่วยก็คือ สี่ คูณหลักถัดไปก็คือ แปด ก็จะได้เป็น สี่คูณแปด สี่คูณแปด ได้ สามสิบสอง แต่เรามี หนึ่ง ทดอยู่อีก ดังนั้นจึงต้องนำหนึ่งบวกเพิ่มเข้าไปก็จะกลายเป็น สามสิบสาม ดังนั้นใส่ สาม นะคะ แล้วก็ทดอีก สาม ที่หลักถัดไปทางซ้ายมือเช่นเดียวกัน จากนั้น สี่ นะคะ คูณที่หลักร้อย ก็จะเป็น สี่คูณเก้า ได้ สามสิบหก แต่เรามีตัวทดอยู่อีก สาม ดังนั้นบวกเพิ่มไปอีก สาม สามสิบหก บวก สาม ก็จะเป็น สามสิบเก้า คราวนี้ไม่ต้องทดในหลักถัดไปแล้ว เพราะว่าตัวตั้งมีแค่ สาม หลัก จากนั้นนะคะ เราจะทำการคูณด้วยจำนวน สิบ นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ศูนย์ยึดหลักหน่วยเอาไว้ก่อนนะคะอ่าแล้วเราก็เริ่มคูณนำสามไปคูณหลักหน่วยของตัวตั้งนะคะ ก็จะเป็น สามคูณสี่ ได้ สิบสอง เพราะฉะนั้นเราใส่ สอง ทด หนึ่ง นะคะ จากนั้นนำสามคูณแปด สาม แปด ยี่สิบสี่ มีอยู่ทด หนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบห้า ใส่ ห้า แล้วทด สอง แล้วก็นำสามไปคูณ เก้า สาม เก้า ได้ ยี่สิบเจ็ด ทดอีก สอง เป็น ยี่สิบเก้า นะคะ จากนั้นเราคูณเรียบร้อยแล้ว ตัวคูณหลักหน่วย ตัวคูณหลักสิบใช้ครบแล้ว เราจะนำผลคูณของหลักหน่วยและผลคูณของหลักสิบมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น เริ่มที่หลักหน่วยก่อนนะคะ ศูนย์บวกหกเป็นหก สามบวกสองเป็นห้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งนะคะ แล้วก็เก้าบวกสามทดหนึ่งเป็นสิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง อ่า สองทดอีกหนึ่งก็เป็นสาม ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ในกรณีที่ตัวคูณเป็นเลขสองหลัก เดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างที่เป็นตัวคูณสามหลักกันบ้างนะคะ ในที่นี้นะคะ ตัวตั้งคือ สี่ร้อยเก้าสิบแปด คูณด้วย สองร้อยสามสิบหก ทำเหมือนเดิมก็คือเขียนตัวตั้งกับตัวคูณเนี่ยให้หลักเลขตรงกันนะคะ จากนั้นทำการคูณโดยเริ่มที่ตัวคูณที่เป็นหลักหน่วยก่อน ในที่นี้ก็คือ หกคูณแปด หกคูณแปด ได้ สี่สิบแปด นะคะ ใส่ แปด ทด สี่ จากนั้นทำการคูณนะคะ ในหลักถัดไป หกคูณเก้า นะคะ เราจะใช้ตัวคูณในหลักหน่วยเนี่ยคูณกับตัวตั้งให้ครบทุกตัวก่อนนะคะ หก เก้า ได้เท่าไหร่ ห้าสิบสี่ นะคะ บวกอีกสี่เป็น ห้าสิบแปด ดังนั้นเราต้องใส่ แปด ทด ห้า นะคะ อ่ะ จากนั้นเรายังคูณตัวตั้งไม่หมดเลย เพราะฉะนั้นต้องนำหกไปคูณ สี่ หกคูณสี่ ได้ ยี่สิบสี่ เรามีทดอยู่อีก ห้า ก็เป็น ยี่สิบเก้า นะคะอ่า เรียบร้อยแล้วสำหรับการคูณด้วยหลักหน่วยนะคะ ต่อไปเราจะคูณด้วยหลักสิบก็คือ สาม สามสิบ เพราะฉะนั้นใส่ศูนย์ยึดหลักหน่วยเอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็เริ่มคูณเลย สามคูณแปด ได้ ยี่สิบสี่ นะคะ ใส่สี่ทดสองเอาไว้นะคะ จากนั้นนำสามไปคูณ เก้า สาม เก้า ได้ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เรามีอยู่อีกทดสองก็เป็น ยี่สิบเก้า ดังนั้นใส่เก้าแล้วทดสองนะคะ อ่ะ เรายังคูณตัวตั้งไม่ครบนะ จำนวนสิบต้องไปคูณกับ สี่ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สามคูณสี่ ได้ สิบสอง สิบสอง ทดสอง เป็น สิบสี่ นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว หลักหน่วยหลักสิบ แต่คราวนี้ในข้อนี้เรามีตัวคูณเป็นหลักร้อยด้วยนะคะ ดังนั้นหลักร้อยเราควรจะต้องทำการยึดหลักสิบและหลักหน่วยเอาไว้ก่อนด้วยเลขศูนย์นะคะ จากนั้นจึงทำการคูณนำสองคูณแปดนะคะ สองคูณแปดได้ สิบหก ใส่หก แล้วก็ทดหนึ่งนะคะ จากนั้นนำสองคูณเก้านะคะ ที่เป็นหลักสิบ สอง เก้า เป็น สิบแปด แต่เรามีอยู่ทดหนึ่งก็เลยกลายเป็น สิบเก้า เพราะฉะนั้นใส่เก้าแล้วก็ทดหนึ่งนะคะ จากนั้นนำสองคูณหลักร้อยนะคะ ก็คือสี่นั่นเอง สองคูณสี่ได้แปด ทดอีกหนึ่งเลยกลายเป็น เก้านะคะ เพราะฉะนั้นเราได้ผลคูณของหลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยแล้วนะคะ นำทั้งสามหลักมาบวกกัน เพราะฉะนั้นแปดบวกศูนย์บวกศูนย์ก็จะได้แปดนะคะ แปดบวกสี่บวกศูนย์เป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่ง เก้าบวกเก้าบวกหกทดอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ สิบ เอ่อ ยี่สิบห้านะคะ ใส่ห้าทดสองนะคะ อ่า แล้วก็นำเก้าบวกสี่บวกสองแล้วก็ทดอีกสองก็จะได้เป็นสิบเจ็ดนะคะ หลังจากนั้นนำเก้าบวกหนึ่งทดหนึ่งนะคะ ก็เป็นสิบเอ็ดก็จะได้ตรงนี้เลย คำตอบสุดท้ายก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ อ่า และเราก็มาสรุปกันนะคะว่าการหาผลคูณเนี่ยเราจะเริ่มการคูณโดยที่เราจะใช้ตัวคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ แล้วก็คูณกับตัวตั้งในหลักหน่วย คูณกับตัวตั้งในหลักสิบ แล้วก็คูณกับตัวตั้งในหลักร้อยนะคะ ทีนี้ถ้าผลคูณแต่ละหลักมีจำนวนออกมาเป็นเลขสองหลักนะคะ เราก็จะทำการทดในหลักถัดไปทางซ้ายมือนั่นเองนะคะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆนะคะ ฝึกฝนทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ลองฝึกทำการคูณด้วยจำนวนสองหลักสามหลักนะคะ ให้คล่องแล้วก็จะสามารถทำงานได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ